นกกระทาแรกเกิดถึงจับขายกินอาหารตัวละกี่บาท มีท่านหนึ่งนะครับสอบถามมาในคอมเมนต์ของเพจ Facebook Smile Farm ครับ ว่านกกระทาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงจับขายเลยนะครับ ในส่วนของนกเนื้อเนี่ยจะกินอาหารตัวละกี่บาทนะครับซึ่งที่สอบถามมาก็คือจะเป็นเฉพาะในส่วนของค่าอาหารเท่านั้นนะครับจะยังไม่รวมในค่าบริหารจัดการอื่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ Smile Farm จะมาแชร์ข้อมูลจากประสบการณ์ตรงของ Smile Farm นะครับ กรณีที่เราเลี้ยงนกกระทานะครับตั้งแต่เราฟักไข่นะครับจนลูกนกเกิดมาแล้วนะครับ จนถึงระยะที่เขาโตเนี่ยแล้วเรานำไปขายเป็นนกเนื้อเนี่ย หนึ่งตัวเนี่ยจะใช้ต้นทุนค่าอาหารอยู่ที่กี่บาทนะครับ ซึ่งราคาอาหารนะครับเราจะแยกเป็น2ส่วนนะครับหรือว่าเป็น2ช่วงอายุนะครับ ช่วงที่1ก็คือจะเป็นระยะแรกเกิดจนถึง30วันนะครับเราจะให้อาหารเป็นอาหารไก่แรกเกิดโปรตีน 21% นะครับในระยะนี้ครับ และก็ต่อไปก็คือตั้งแต่อายุ31วันจนถึง45วันเนี่ยเราก็จะให้เป็นอาหารไก่พื้นเมืองโปรตีน 14% นะครับซึ่ง Smile Farm เราจะให้อาหารเป็น2สูตรตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดในส่วนของแรกเกิดถึง30วันแรกก่อนนะครับ ซึ่งในระยะนี้นะครับการกินอาหารรวมกันเนี่ยซึ่งก็จะมีปัจจัยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภาชนะที่เราให้อาหารนะครับ การเขี่ยอาหารของนกกระทาเนี่ยซึ่งก็จะมีผลต่อการเก็บข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง30วันเนี่ยนกกระทา1ตัวนะครับจะกินอาหารเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ250ถึง300กรัมต่อตัวนะครับ อันนี้คือการกินอาหารรวมทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเรารู้ตัวเลขการกินอาหารของนกกระทาแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็นำตัวเลขนี้เนี่ยไปคูณกับค่าอาหารนะครับซึ่งเราจะยกตัวอย่างค่าอาหารในพื้นที่ของ Smile Farm นะครับ ซึ่งอาหารไก่แรกเกิดโปรตีน 21% ที่เราให้ในช่วง30วันแรกเนี่ย ตกกระสอบละ500บาทนะครับอันนี้คือราคาในพื้นที่ของ Smile Farm นะครับในแต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเรานำค่าอาหารมาเฉลี่ยเป็นกิโลนะครับก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ16บาท67สตางค์นะครับถ้าเรานำไปคูณกับตัวเลขข้างต้นที่ผมให้ไปนะครับก็คือ250กรัมต่อตัวเนี่ยค่าอาหารต่อตัวก็จะตกอยู่ที่ 4.17 บาทนะครับหรือว่าในเรทสูงสุดนะครับที่นกกระทากินอาหารไปถึง300กรัมเนี่ยค่าอาหารก็จะตกอยู่ที่ประมาณ5บาทนะครับ หรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยนะครับก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 4.2 ถึง 5 บาทต่อตัวนะครับอันนี้คือการกินอาหารตั้งแต่แรกเกิดจนถึง30วันครับ โอเคครับเราเอาตัวเลขนี้ทดไว้ในใจนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในช่วงระยะ 31ถึง45วันนะครับซึ่งระยะนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารไก่พื้นเมืองโปรตีน 14% นะครับ จากการเก็บข้อมูลนะครับในช่วงระยะนี้เนี่ยนกกระทาจะกินอาหารอยู่ที่ประมาณ180กรัมถึง210กรัมต่อตัวนะครับ ซึ่งราคาอาหารไก่พื้นเมืองโปรตีน 14% เนี่ยในพื้นที่ของ Smile Farm อยู่ก็จะตกประมาณกระสอบละ360บาทนะครับ ซึ่งถ้ามาเฉลี่ยเป็นกิโลแล้วเนี่ยก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ12บาทครับ เมื่อเรานำราคา12บาทครับไปคูณกับ180กรัมนะครับค่าอาหารก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 2.16 บาทนะครับ และถ้าเกิดว่าเรานำ12บาทนะครับไปคูณกับ210กรัมนะครับค่าอาหารก็จะตกอยู่ที่2บาท52สตางค์นะครับหรือว่าคิดง่ายๆนะครับก็คือจะตกอยู่ที่ 2.2 ถึง 2.5 บาทนั่นเองนะครับในช่วงระยะนี้นะครับและเมื่อเรานำ2ช่วงอายุมารวมกันแล้วนะครับอัตราการกินอาหารของนกกระทาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.5 ถึง 7.5 บาทนะครับ อันนี้คือเฉพาะในส่วนของค่าอาหารนะครับ เรายังไม่ได้รวมค่าบริหารจัดการอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าในการฟักไข่นะครับ หรือว่าจะเป็นค่าไฟที่เราเลี้ยงดูในตอนแรกนะครับ ส่วนเรื่องการบริหารจัดการอื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละฟาร์มนะครับ ว่าจะมีการลดต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ โอเคครับถ้าทุกท่านชอบเนื้อหาในลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถแชร์ข้อมูลนี้เนี่ยส่งต่อให้กับท่านอื่นได้นะครับ หรือว่าจะแชร์เก็บไว้ดูเองในอนาคตนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปในลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถติดตาม Smile Farm ได้นะครับ เราก็จะมีคลิปสาระความรู้แบบนี้มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม